สวัสดีค่ะ
วันนี้กลุ่มของพวกเราเนี่ยจะมานำเสนอวิธีการย้อมผ้าฝ้ายจากสารสกัดดอกอัญชันด้วยวิธีการมอร์แดนค่ะ โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธนกิจ นาศาสตร์เลขที่ หก ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Suttikan Suwannaphob เลขที่ สิบสอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกิรินใจเกอร์เลขที่ สิบสาม ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรประภาบุญเพ็งเลขที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ในส่วนของวัสดุอุปกรณ์นะคะก็จะมีอัญชัน เส้นผ้าฝ้าย เกลือแกลง สารส้ม น้ำกลั่น เครื่องชั่ง เทอร์โมมิเตอร์ แท่งแก้วคนสาร hot plate และบีกเกอร์ค่ะ
ในขั้นตอนแรกนะครับ จะเป็นการชั่งและตวงปริมาณสาร โดยใช้ฝ้าย ศูนย์จุดสองเจ็ด กรัม ยาว สามสิบ เซนติเมตร และใช้อัญชัน หนึ่งจุดหกแปด กรัม
ค่ะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะผสมมอร์แดนกับน้ำค่ะ โดยเราจะใช้ความเข้มข้นร้อยละห้าปริมาตรทั้งหมด สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำผ้าฝ้ายเนี่ยไปแช่ในมอร์แดนทั้งหมด สามสิบ นาทีค่ะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ คือขั้นตอนการสกัดสารเพื่อใช้ในการย้อมค่ะ โดยเราจะใช้อัญชันแห้งนะคะ ต้มกับน้ำในปริมาตร สามสิบสี่มิลลิลิตร ที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบแปด องศาเป็นเวลา แปดสิบ นาทีค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราได้สารสกัดมาแล้วเนี่ย เราจะนำผ้าฝ้ายที่เราแช่กับมอร์แดนไว้ มาต้มในน้ำอัญชันค่ะ เราจะต้มที่อุณหภูมิ แปดสิบ องศาเป็นเวลา หกสิบ นาทีค่ะ โดยขณะต้มเนี่ย เราจะใส่เกลือลงไปด้วยปริมาตร หนึ่ง ช้อนชาค่ะ ในขณะที่ย้อมผ้าฝ้ายถ้าน้ำเกิดแห้งขึ้นมา สามารถเติมน้ำเข้าไปได้นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราย้อมผ้าฝ้ายกับสารสกัดน้ำอัญชันแล้วเนี่ย เราจะนำผ้าฝ้ายที่ย้อมได้ไปล้างด้วยน้ำยาล้างจานที่อัตราส่วน หนึ่งต่อสามสิบ จำนวน หนึ่ง ครั้งค่ะ และเราจะล้างด้วยน้ำเปล่าอัตราส่วน หนึ่งต่อสามสิบ อีก สาม ครั้งค่ะ หลังจากล้างผ้าฝ้ายแล้ว เราจะนำผ้าฝ้ายที่ได้ไปตากให้แห้งค่ะ
และวัดค่าความเข้มข้นของสีด้วยกล้องไฮโปรแคมครับ
จะสังเกตเห็นได้จากรูปเลยนะคะว่าเราวัดค่า Gray scale ได้เนี่ยอยู่ที่ความเข้มที่ สอง ค่ะ โดยเมื่อซักออกไปหนึ่งครั้งแล้ว ความเข้มลดลงไป หนึ่ง ระดับค่ะ
ต่อมาเป็นเกร็ดความรู้นะคะ อัญชันเนี่ยมีสีม่วงอมน้ำเงิน ซึ่งสีม่วงอมน้ำเงินจากอัญชันมาจากสารแอนโทไซยานิน ซึ่งมีโครงสร้างดังนี้ค่ะ ซึ่งเป็นรงควัตถุที่ให้สีแดง ม่วง และน้ำเงิน หากสารแอนโทไซยานินอยู่ในค่า พี เอช ที่ต่ำกว่า สาม คือเป็นกรดสูง จะทำให้สารแอนโทไซยานินมีสีแดง และหากอยู่ในค่า พี เอช เจ็ดถึงแปด หรือในสภาพที่ค่อนข้างเป็นกลาง สารแอนโทไซยานินจะให้สีม่วงค่ะ และเมื่อมีค่า พี เอช มากกว่า สิบเอ็ด คือเป็นเบสสูง จะมีสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นโครงสร้างดังนี้เลยนะคะ ซึ่งผ้าฝ้ายที่พวกเราใช้เนี่ยจากการใช้มอร์แดนสองตัวนะคะทำให้มีความเป็นเบสสูง ซึ่งจะทำให้มีสีน้ำเงินเข้มค่ะ